โอ้ คักแน่แท้ สุดยอด สุดยอด เอ้ย ขอสมเฟสูงๆ สิ เป็นจั่งซี้ละ คันพ้อเห็ดงามอะ มักเว้าหลายจนว่าได้ฉายาเว้าหลายเว้ามากแล้วข้อย <laughs> เว้ากับโทรศัพท์นี่แหละพี่น้อง เว้ากับเห็ด เว้ากับป่าอยู่นี่ โอ้ งามแท้พี่น้อง งาม สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาอีกแล้วเด้อ ยายแอ๋วหัวเถิก มาเข้าป่าอีกแล้ว อยู่บ้านบ่ได้จ้ะ สิมาหามุดหาหม่นหาเห็ด <laughs> จักสิได้เห็ดหยังเด้อจ้า มื้อนี้ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า พ้อแล้วจ้าพี่น้อง สองดอกเห็ดแตดำ จากคลิปที่แล้วแล้วจ้า ที่ข่อยได้พ้อเห็ดแตดำเกิดอยู่หม่องเก่า ข่อยก็เลยมาหาเลาะเบิ่งหม่องฮอยขี้เก่าเจ้าของ พ้ออีหลีตอนนี้ก็ได้ พ้ออีกแล้ว นั่นก็ดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง โอ้ย นี่จ้ะ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นพี่น้อง เอ๊ะ มันข่อยบ่มาส่องเบิ่งนะนี่ เหยียบบ่ได้เพิ่น โอ้ ระวังข่อยเห็นกอหนึ่งงามงาม เห็นนำข่อยบ่จ้า นี่ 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 พุ้นน่ะ งามขนาด ขอช็อตหน่อยสิ เป็นซี่ละจ้า คันพ้อความงาม เห็ดงาม โอ้ย มาละเบิ่ง ดอกบักใหญ่เลย พองขี้กระต่ายกะซ่างขี้กระต่ายเถาะ ปุ๋ยจ้ะปุ๋ย อันน้อยๆ ก็เอา เป็นหยังบ่ติ พี่น้อง อากาศกำลังสิเย็น สิเป็นน้ำแข็งแล้ว คันถืกน้ำแข็ง ถืกหมอกน้ำแข็งตายจ้ะ ข่อยเคยเห็นแล้ว ข่อยจ่งดอกน้อยเพิ่นไว้ พออากาศเย็นเป็นน้ำแข็งเท่านั้นละ เด็กสมอเล่เลยค่ะ <laughs> บ่เหลือจ้อย บ่ได้ใหญ่จ้อย เอาหญ้า เอ้า กล้องก็ได้นะจ๊ะ อยู่ใต้หญ้าไปอีกอะ เอาได้บ่เนาะ มันเปื่อยแล้วติ เบิ่งจ้า แวบแม่นบ่มาส่องเบิ่ง ข่อยมาส่องหลายเทื่ออยู่ แต่ว่าข่อยบ่เห็นจักเทื่อ ข่อยว่ามันตายแล้ว ว่ามันพักผ่อนไปแล้ว เหยียบเป็นเหยียบบ่หั่น โอ้ย นั่นดอกหนึ่ง นี่ ว้าย หลายดอกอยู่เด้ สองสามดอกอยู่ นั่นก็แม่น ตอนที่ข่อยมาพ้อเพิ่นนะพี่น้อง มันแห้ง เพิ่นแห้ง เพิ่นพากันแห้งเบิดแล้วแหม ฮ้อนหลายอะ นี่จ้าพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่เด้นี่ ไปเบิ่งอันเปื่อย ขาเปื่อยนะ เล็มขี้เก่า แล้วเบิ่งจักแมงอีหยังเนี่ย เอาเปื่อย จับหน่อยเดียวนึงก็แตกเปื่อย งามนะเบิ่ง ตอนที่ข่อยมาพ้อเพิ่นนั่น มาพ้อตอนเพิ่นแห้ง อากาศร้อนหลายพี่น้อง ข่อยได้หอบออกจากป่าหลายเพิ่นหลายว่า ข่อยจ่งดอกน้อยๆ ถิ่มไว้ก็หลาย แต่ว่าแห้งตายไปซื่อๆ เพราะว่ามันร้อนเนาะ ฝนถิ่มช่วงตอนนั้นนะจ้า อุ้ย พ้ออีกก็ไคเนาะเนี่ยเนาะ ข่อยก็สิไปหานำหม่องเก่าที่ข่อยเคยได้เพิ่นนั่นล่ะจ้า นี่เปื่อยแล้ว แล้วเบิ่งฮาก จะกินก็ออกไปกินฮากพุ้นน่ะไป ตัดฮากออกไว้กินอยู่ นี่ก็ทรงเปื่อย เปื่อยจั่งซั้น ตากได้ก็บ่แห้ง เน่า เน่าซื่อๆ หมดแล้วแม่นบ่ ข่อยจะย่างต่อไปนี่ พี่น้อง เบิ่งแนวข่อยมาพ้อ อยู่ใต้กองไม้ เห็ดหนังไก่จ้า ดอกงามอยู่ อันนั้นเป็นจั่งใด โอ้ย ปล่อยเพิ่นไว้ซะ อ่ะ อยู่ต่อซะ นี่ก็แม่นจ้ะ บางบางพี่น้อง คือมาบางแต่ละ เอา ขาด โอ้ย นี่จ้ะ เพิ่นน่ะ เหลาขาจ้ะมัน เหลาเอา <laughs> โอ้ย หญ้าก็ได้เนาะ แต่ว่าข่อยมากองไว้หยังหม่องหญ้ายาวบุ ลืมคิด <laughs> ยากแท้ ใจเย็นอยู่จ้ะ เริ่มต้นคลิปอะ บ่ทันได้พ้อเห็ดหลาย ถ้าไปพ้อเห็ดหลายๆ นี่ก็คือว่ายามใกล้สิค่ำแล้วก็ฟ้าว <laughs> พ้ออีกแล้วอยู่ใต้หนามพี่น้อง แล้วเบิ่ง ตั้งกล้องบ่ได้ ถือเอา บางคือเก่า บ่เป็นหยัง โทษทีเด้อจ้า หยับโทรศัพท์จักหน่อยก่อน หนามไปไกลเพิ่นแนะนำ นี่จ้ะ ว่าใดเพิ่นเป็นสายเดียวกันกับที่เก็บว่างหั้นอยู่ใต้กองไม้ ข่อยลองย่างนำก้นมาเบิ่ง ย่างสำรวจเบิ่งมาพ้ออยู่ใต้กองไม้อีกเลย นี่ก็แม่นจ้ะ อยู่ใต้หญ้านี่ ขาดซะเนาะ บางอยู่ ระวังนะจ้ะพี่น้อง ย้านหักย้านขาด นั่นดอกหนึ่ง เปื่อยแล้ว เน่าแล้ว นี่ก็แม่นจ้ะ บ่ทันได้ย่างสำรวจเบิ่งอีกดอกพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสายยาวบ่ แต่ว่าข้อยสิตัดขาขูดขนเพิ่นก่อนจ้ะ นี่อ่อนดีดี โทษทีจ้า ได้กดผิดว่างั้น หากะต่าบ่พ้อ หลงหม่อง <laughs> เบิ่ง อยู่ใต้หญ้าหลายก็สิเหี่ยหลายเนาะจ้ะ เอ้า ลืมเอาให้เบิ่งใต้เลนส์กล้องอีกแล้ว ข้อยย้านขี้เหงื่อกับขนหล่นลงไปใส่ดอกเห็ดแหมพี่น้อง ข้อยเลยลืมคาว อย่าฟ้าวค่ำเด้อ อยากย่างอีก โดนๆ เติบอยู่ หาพ้ออีก หาพ้อเห็ดแตรดำอีก ว่าสิไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่ง อยู่ไกลเติบ ได้ฟ้าวซุมื้อว่าติแม่ยายแอ๋ว มันมืดไวจ้ะ คันได้มาก็มาเบิดมื้อเบิดค่ำ มีหมู่บ่น้อนี่เนาะ มีบ่มีก็เอาไปก่อน จึงค่อยย่างหาโต นี่จ้ะ โอ้ งามอยู่ อันนี้ก็สิเอาเด้นี่ โอ้ย มีดก็ได้ มื้อนี้ใจเย็นเด้อค่ะ ก็เลยได้ตัด โอ๊ะ แตกด้วย ใจเย็นว่าซั่น เลยได้ตัดขาขูดขนให้เบิ่งซ่าๆ คันสะอาดไปแต่ในป่าแล้วสำบายสำบาย ไปฮอดบ้านก็ได้เฮ็ดเวียกแนวอื่นต่อ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินต่อไปเลย <laughs> เกียลูกเกียเต้าข้อย ทากน้อย ไปกินขาพุ้นน่ะ ตัดขาไว้ให้กินอยู่ไป เหลาเอา เสียดาย ส่งไปให้หมู่เพิ่นกินหมดแล้ว ซุมเก็บไปตั้งแต่ทีแรกนั่น ที่ได้หลายๆ ที่หอบแล่นออกป่าน่ะพี่น้อง ข้อยส่งไปให้หมู่ข้อย ลาวมีหมู่หลาย ให้เพิ่นกินซอย <laughs> ข้อยก็หมั่นเก็บเนาะ ข้อยมักเก็บ โอ้ ตำ เล็มขี้เก่าเด้เนี่ยพี่น้อง เล็มขี้เก่าหม่องที่ฟ้าวแล่นมื้อนั้น โอ้ เป็นตาเอาบ่เนี่ย ก็บางค่ะ อันนี้มันหยัง อ๋อ แม่นอีหลี อันนี้ก็แม่น บ่เอาดอก ปล่อยซะ นี่ก็แม่น โอ้ ป๊าด เห็นนำข่อยบ่พี่น้อง มันหยังเนี่ย จั่งใดมาเกิดอยู่นำจั่งซี้ เห็ดหนังไก่ละเบิ่ง โอ้ ตายตาย คือเกิดอยู่นำหม่องจั่งซี้ โอ้ย บ่แม่นเฒ่ากันหมดแล้วติเนี่ย โอ้ย เอา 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 เบิ่งแหน่จ้า อยู่ใต้กอหญ้าพะนะ โอ้ย เฒ่าก็เฒ่า เฒ่า โอ้ เฒ่าก็เอาแล้ววะ ใกล้สิหมดหน้าเพิ่นแล้ว เอาโลดล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าของบ่ค่อยได้กินเห็ดดีเด้พี่น้อง ส่งให้หมู่หมดดีๆ นะ งามๆ นะ เจ้าของกินแต่อันขี้ลายๆ เบิ่งอันนี้ เบิ่งอันนี้ เบิ่งอันนี้ว่านี่ จักดอกนี่อยู่นำกันเนี่ย เอาได้บ่น้อ สิบ่แตกอยู่ตินี่ ย้านแตกแท้ โอ้ย ฮอยล้อรถเด้อพี่น้องเนี่ย ฮอยล้อรถเพิ่นมาตัดต้นไม้ตัดป่า ฮอยเพิ่นถืกเหยียบ เพิ่นยังมุดขึ้นมาเกิดนะ โอ้ เพิ่นน่ะ เบิ่งแหน่ บ่เอาจั่งใดบ่พี่น้อง <laughs> ข่อยบ่คิดว่าข่อยสิได้เห็ดหนังไก่หลายจ่อยมื้อนี้ ข่อยว่าข่อยเก็บหมดแล้วว่ะ เก็บหมดว่าซั่น <laughs> ข่อยหมายถึงหม่องที่ข่อยเคยเก็บเคยพ้อเพิ่นนะพี่น้อง โอ้ แตก แตกก็เอา เก็บเอาหมดนี่ล่ะ เสียดาย เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งนำข่อย ว้าย หนามตัวนี้ หนาม ไปแม่หนาม เฮ็ดหยังจะมันสิเด้อพี่น้อง ซ่าอยู่ อยากให้เห็นตอนที่ข่อยเอาหญ้าออกนำนั่นนะ นี่จ้ะ โอ้ย หนามเนี่ย เป็นตาซัง โอ้ ต่ำ โทษทีจ้ะ ข่อยสิตั้งกล้องใหม่ มันโดนโพด ข่อยก็เลยเก็บหญ้าเก็บหยังออกจักหน่อยซะก่อน ว้า แตกอะ อุ้ย เอา ว้า ละเบิ่งพี่น้อง ถมเลย มาเอาดอกนี้ไป อยู่ในปานใด ลี้อยู่ปานใด ข้อยก็เหลียวเห็นเสยเลย งึดตาเจ้าของอยู่ดอก พี่น้อง มาเบิ่งอันนี้นำข่อยบาดนี่ เบิ่งดูพุ่นน่ะ ว้าย หนามก็ของข่อย ของมือข่อย นี่ สิพาเบิ่ง อุ้ย หนาม นี่แหม โทษเด้อพี่น้อง ข่อยจ่มเรื่องหนามหลาย เพราะว่ามันหลายอีหลี พุ่น คักแน่แท้ สุดยอด สุดยอด เอ้ย ขอสมเชยสูงๆ สิ เป็นจั่งซี้ละ คันพ้อเห็ดงามอะ ดอกบักใหญ่เลยวะ อันนี้ก็ดอกนี่จ้ะ โอ้ย โอ้ บ่เอาก็ได้ดอก ดอกน้อย ปล่อยไว้ซะเนาะ เป็นหยังค่อยปล่อยดอกนั่น เพราะว่าพ้อจุ่มนี่ <laughs> ก็เลยปล่อยเพิ่นไว้ซะ ดอกน้อยๆ นะ มันสิได้ย่างมุดหาหม่นหาค้นหานำใต้หญ้าอีกตินี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ สะออน นี่จ้าพี่น้อง ข่อยบ่ฮู้ว่าข่อยสิได้ตัดขาให้เบิ่งหมดบ่เด้อนี่ อ้าว ขุดลงหม่องนี้ จะลงไปท่งร่องเถาะ ท่งร่องหั้นหญ้ายาวโพด เกิดอยู่หม่องนี้บัดนี้ ใหม่ๆ เริ่มคลิปใจเย็นจะได้ยายแอ๋ว บ่ทันได้เห็นเห็ดหลายแหม พอบาดสิท้ายคลิป มันมักเป็นเด้อพี่น้อง มักเห็นเห็ดหลายยามท้ายๆ คลิปจั่งซี้ล่ะ เกิดอาการฟ้าวซั่นตั๊วค่ะ มันมืดไวเนาะ บ่แม่นเวลา เวลานั่นบ่ปานใด เวลานั่นที่จริง 5 โมง 6 โมงข้อยก็อยู่ได้ แต่มันมืดอยู่บ่ได้เด้อ ถ้ามันมืดข้อยก็ย้านคือกันเด้อพี่น้อง บ่เห็นฮุ่งเด้อค่ะ เอา บัดนี้ข้อยสิตัดดอกใหญ่ๆ ให้เบิ่ง จักสองดอกแล้วก็พอ ตูลักเกิดอยู่ใต้หญ้าปานใด ยายแอ๋วก็เหลียวเห็นตูเนาะ สูก็สิว่าติเนาะ เห็ด <laughs> มันหญ้ายาวอีหลีแม่พี่น้อง เนี่ย เบิ่งดอกนี้แล้วก็พอเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เบิ่งขาด้วยนะ เหลาเอาค่ะ ทั้งเหลาทั้งปาดไปนี่ล่ะ ว่าสิเหลาซื่อๆ ก็ได้ปาดคือเก่า ดอกงามข่อย ดีแล้วเนี่ย ข่อยบ่ได้พ้อตอนฟ้าวเนาะพี่น้อง ถ้าพ้อตอนฟ้าวได้หอบออกจากป่านี่ เอ้ย ไปฮอดบ้านมุ่นอุ้ยปุ้ยเด้นี่ มุ่นแอะแยะ บ่เป็นดอกละเห็ดอะ ขอสืบขี้มูกจักบาดก่อนเด้อค่ะ มือบ่ว่าง นั่น สืบแล้ว มือบ่ว่างสั่งขี้มูก เอา ตัดให้เบิ่ง ขูดให้เบิ่งพะนะ ลืมเบิ่ง ว่าบ่ได้อยู่ใต้เลนส์อีกแล้ว ก็ซ่างเถอะเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแน่บ่เห็นแน่ก็จะว่ากันเถาะ เห็นดุเห็นหลายเทื่อแล้วล่ะ ขี้เหงื่อก็มีเด้อนั่นอยู่ในหั่นน่ะ ให้เบิ่ง ปาดออกเนี่ย ขูดออก เอ้ย โอ้ย <laughs> ขาดจ้อย นี่ เท่านี้ก็พอละ ได้ความสวยความงามละ อ่ะ จะแตกเด้อ อยู่ในกะต่านั่นล่ะ อ่ะ เท่านี้เด้อจ้าพี่น้อง ก็ตัดให้เบิ่งเท่านี้จ้า เบิ่งดอกนี่พี่น้อง ในกอไม้ ก็สิเอาได้บ่นี่ คุ้มเอาแล้วคันงามมาพี่น้อง โอ้ เฮ็ดจั่งใดมันสิบ่แตก เอาผิดทางติเนี่ย ข้อยต้องไปอีกทางหนึ่งติ สร้างเถาะ นี่ได้แล้ว ได้แล้วจ้า ใต้กองไม้อีกแล้ว โอ้ย อุ้ย อุ้ย ว้าว เอาแล้ว โอ้ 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 นี่จ้ะ ดอกนี่คือสิแม่นดอกสุดท้ายของคลิปนี้แล้วจ้า นี่ ค่ำแล้วอีกแล้ว แล่นออกป่าแล้วจักหน่อย แล่นไปฮอดรถมืดตึ๊บละ <laughs> บ่ได้ก็ได้ มักเว้าหลายจนว่าได้ฉายาเว้าหลายเว้ามากแล้วข้อย <laughs> เว้ากับโทรศัพท์นี่แหละพี่น้อง เว้ากับเห็ด เว้ากับป่าอยู่นี่ โอ้ งามแท้พี่น้อง งามคัก อีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า กำลังสิย่างออกป่า ลาพี่น้องแล้วเรียบร้อย ย่างมาพ้ออีกแล้วนี่ มาพ้อก็ได้เก็บซั่นตั๊ว มาสิอดได้ข้อยนี่ อยู่นำฮอยล้อรถแม่พี่น้อง โอ้ย มาเหยียบข้อยคักโพดเนาะ รถก็ได้ เหยียบเห็ดนี่ <laughs> อันนี้สิบ่ตัดขาให้เบิ่งดอกจ้า ฟ้าว พี่น้องจ๋า ฮอดยามสิจบคลิป ฮอดยามพาเบิ่งเห็ดที่ได้มื้อนี้อีกแล้วจ้า พอได้เติบอยู่เด้ ยายแอ๋วหมานอยู่เด้ พี่น้องเบิ่งแหน่จ้า มาหาเห็ดขี้เก่าเจ้าของ ก็ได้เห็ดแตดำ ได้หมกหนึ่ง หยุมหนึ่ง หลายเติบอยู่เด้จ้านั่น แล้วก็เห็ดหนังไก่นี่ล่ะจ้า มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ อีกต่างหาก ว่าแม่นสิหมดยาม ว่าแม่นสิบ่ได้เห็ดแล้ว มาหาขี้เก่าก็ยังหมานยังพ้ออยู่คือเก่า บาดทีนี้ยายแอ๋วหัวเถิกก็สิได้ขอลาไปอีกแล้วเด้อจ้า สำหรับคลิปเก็บเห็ดคลิปหนึ่ง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจซอยยายแอ๋วหัวเถิกๆ ช่องน้อยๆ เว้าหลายๆ ขอให้พากันอยู่ดีมีแฮง สุขภาพดีแข็งแรงสุผู้สุคนจ้า จั่งพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณค่ะ โชคดีจ้า สวัสดีค่ะ